สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ กลับมาพบกับครูเมย์อีกแล้วในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ในวันนี้หัวข้อที่เราจะเรียนกันก็คือการหารเลขยกกำลังนะคะ ที่มีฐานเดียวกันนะคะ และมีเลขชี้กำลังเป็นจำนวนเต็มบวก ก่อนอื่นเลยก่อนที่เราจะเริ่มเรียนนะคะ เดี๋ยวครูจะพานักเรียนนะคะ ไปทบทวนความรู้เกี่ยวกับการคูณเลขยกกำลังที่มีฐานเดียวกันนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวเราจะลืมใช่ไหมอ้าวก่อนอื่นมาทวนความรู้เรื่องเดิมก่อนนะคะ การคูณเลขยกกำลังที่มีฐานเดียวกันนะคะ มันจะมีสูตรนะคะ ก็คือถ้าฐานเหมือนกันนะคะ ถ้าฐานเหมือนกันนะคะ คูณกันนะคะ ให้นักเรียนจับเลขชี้กำลังมาบวกกันนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ เช่น 2 ยกกำลัง 8 คูณอยู่กับ 2 ยกกำลัง 5 นะคะ นักเรียนจะสังเกตว่าข้อนี้นะคะ มีฐานเดียวกันนะคะ ฐานก็คือเลข 2 นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าฐานเหมือนกันอย่างนี้และคูณกันอยู่นะคะ เราก็จะนำเลขชี้กำลังมาบวกกันเลยนะคะ ซึ่งข้อนี้นะคะ เลขชี้กำลังตัวแรกก็คือ 8 นั่นเอง และเลขชี้กำลังตัวที่ 2 ก็คือ 5 นั่นเองนะคะ ดังนั้นเราก็เลยจับเท่ากับ 2 ยกกำลัง 8 บวก 5 ถูกไหม อย่าลืมนะ ทวนใหม่นะคะถ้าเลขยกกำลังนะคะ มีฐานเหมือนกันและคูณกันอยู่นะคะ ให้นักเรียนจับเลขชี้กำลังมาบวกกันนะคะ ดังนั้นพอจับมาบวกกันได้อย่างนี้แล้วก็นำ8มาบวก 5 ก็ได้ 13 ดังนั้นคำตอบก็คือ 2 ยกกำลัง 13 นั่นเองค่ะ หลังจากที่นักเรียนนะคะ ได้ทบทวนไปแล้วนะคะ การคูณเลขยกกำลังนะคะ ที่มีฐานเดียวกัน วันนี้เราก็จะเข้าหัวข้อของการหารเลขยกกำลังที่มีฐานเดียวกันค่ะ การคูณเลขยกกำลังที่มีฐานเดียวกันนะคะ จะนำเลขชี้กำลังมาบวกกัน แต่ถ้าเป็นการหารนะคะ เอามาลองดู ข้อที่ 1 นะคะ ตัวอย่างก็คือ 2 ยกกำลัง 4 หารด้วย 2 ยกกำลัง 2 นักเรียนสังเกตไหมคะ มันหารกันอยู่เห็นไหมลูก การเขียนในรูปเศษส่วนก็คือการหารกันและข้อนี้นะคะ เลขยกกำลังมีฐานเดียวกัน ดูอย่างตัวข้างบนนะคะ ดูตัวเศษนะคะ ข้างบนคือ 2 ยกกำลัง 4 ใช่ไหมลูก ซึ่ง 2 ยกกำลัง 4 มีเลขฐานก็คือเลข 2 ใช่ไหมคะ และเลขชี้กำลังคือเลข 4 ถูกไหมลูก ส่วนข้างล่างหรือตัวส่วนนะคะ 2 ยกกำลัง 2 ซึ่งก็คือมีฐานคือเลข 2 ใช่ไหม มีเลขชี้กำลังคือเลข 2 เหมือนกันใช่ไหม ทีนี้เลขฐานเลขเดียวกันเลยคือ 2 ถ้าเมื่อไหร่ที่เกิดกรณีนี้ก็คือฐานเดียวกันนะคะ เรา จะทำได้อย่างนี้ค่ะ 2 ยกกำลัง 4 2 ยกกำลัง 4 ทวนนะ 2 ยกกำลัง 4 คือนำ2คูณกันทั้งหมด 4 ตัวนะคะ ก็เขียนเลยค่ะ 2 คูณกันที4ตัวก็2คูณ2คูณ2คูณ2 เห็นไหม4ตัวครบไหม1 2 3 4 ครบเลย แล้วดูตัวข้างล่างลูก 2 ยกกำลัง 2 2 ยกกำลัง 2 ก็คือ 2 คูณกัน 2 ตัวก็คือ2คูณ2นั่นเอง ถูกไหมคะ หลังจากนั้นนักเรียนทำยังไง ตัดลูก ตัดเอาแม่2ตัด2ตัดตัวนี้หมด2ตัดตัวนี้หมดเลยเหลือ1 2ตัดตัวนี้2ตัดตัวนี้เพราะฉะนั้นมันก็จะเหลือแต่ตัวข้างบนลูก ก็คือ2คูณ2เห็นไหม2คูณ2ซึ่ง2คูณ2มันคือ2คูณกัน2ตัว ซึ่งนั่นก็คือ2ยกกำลัง2นั่นเอง และถ้านักเรียนสังเกตดีๆ ถ้านักเรียนสังเกตดีๆมันจะเกิดไอ้2ยกกำลัง2ไอ้2เลขชี้กำลังเนี้ยมันจะเกิดเลขจาก ตัวข้างบนใช่ไหมเลขชี้กำลังตัวข้างบนลบตัวข้างล่างจริงปะเลขตัวเลขชี้กำลังตัวข้างบนคือ4เลขชี้กำลังตัวข้างล่างคือ2นำ4มาลบ2เอ้ยเหลือ2จริงๆด้วยอ่ะ เฮ้ยมันอาจจะเข้าสูตรได้ไงใช่ไหมต่อมา3ยกกำลัง6หารด้วย3ยกกำลัง3จะสังเกตว่าตัวเศษหรือตัวข้างบนเนี่ยมันเกิดจาก3คูณกันทั้งหมด6ตัวใช่ไหมคะส่วนข้างล่างเศษ3ยก3ยกกำลัง3นะคะก็คือ3คูณกัน3ตัวนะคะเขียนได้ดังนี้ลูกปุ๊บหลังจากนั้นพอตัดตัดข้างล่าง3ตัวแต่ข้างบน3ตัวเพราะฉะนั้นข้างบนก็เหลือ3คูณกัน3ตัวใช่ไหม3คูณ3คูณ3ซึ่งก็คือ3ยกกำลัง3นั่นเองและถ้านักเรียนสังเกตดีๆไอ้3ยกกำลัง3เนี่ยมันเกิดจากเลขชี้ข้างกำลังข้างบนเห็นปะคือ6ลบกับเลขชี้กำลังข้างล่างก็คือ3 6ลบ3นี่ไงเลขชี้กำลังก็คือ3ฐานเหมือนเดิม พอเห็นอะไรไหม เพราะฉะนั้นสูตรนะลูกมันจะช่วยได้ก็คือ ถ้ากรณีนี้นะคะกรณีแรกหนูฟังนะลูกการหาเลขยกกำลังเนี่ยจะมีทั้งหมด3กรณีด้วยกันกรณีที่1เนี่ยคือกรณีที่ข้างบนเนี่ยเลขชี้กำลังข้างบนมันมากกว่าข้างล่าง ถ้าเมื่อไหร่เป็นอย่างนี้นะคะเราจะตอบว่าเลขชี้กำลัง ที่มีฐานเดียวกันนะคะ จะนำเลขชี้กำลังมาลบกัน เดี๋ยว เราจะทำแบบฝึกหัดกันเลย นะคะ โดยใช้ ความรู้เรื่องนี้ โอเคไหม มาไปกันพร้อมกันเลยดีกว่านะ เดี๋ยวคลิปนี้ก่อนนะลูกนะชั่วโมงนี้นะคะ เราจะหยุด แค่นี้ นะคะเดี๋ยว ชั่วโมงถัดไปนะจะเป็นการทำแบบฝึกหัดนะคะที่เกี่ยวกับการหาเลขยกกำลังที่มีฐานเดียวกันนะโอเคไหมสำหรับคาบนี้แค่นี้ค่ะ